ค่ะ รุ่นที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
รุ่นหนึ่งของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
รุ่นที่หนึ่งค่ะ รุ่นที่หนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
นี่มาสดๆอันนี้นี่นี่
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเก่งนะคะก็มาจากรุ่นที่หนึ่งนะคะที่เรียนที่กำแพงเพชรที่ล่าสุดนะคะขอบคุณค่ะ
เพิ่งข้ามมาวันเดียว
สวัสดีครับชื่อทัศน์นะครับมาจาก กำแพงเพชรรุ่นหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
โอเค
ผมชื่อพิทยาธรแซ่ม้านะครับ ชื่อเล่นชื่อเบียร์นะครับ อายุ สามสิบสี่นะเป็นศิษย์ของพระอาจารย์รุ่นที่ ยี่สิบหกนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะทำมา แปด ปีหน่อยๆครับผม ก็ในระหว่างนี้ก็จะพยายามช่วยพระอาจารย์ให้ความรู้ให้ความรู้มากที่สุด ขอบคุณครับ
โอเค อันไหน พอดีเสื้อพี่เลี้ยง มาแค่สี่ตัวนะพอดีเอาพี่เลี้ยงมืออาชีพ พี่เลี้ยงมือใหม่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็อันนี้กันพอดีตัดไม่ทัน พอดีรอบนี้รอบรุ่นพวกเรานี่โชคดีจริงๆนะแต่มารู้สึกว่าพี่เลี้ยงเยอะกว่าลูกเลี้ยงเลย <laughs> พรุ่งนี้จะมาเป็นสิบเลยไม่รู้วสสจะเลี้ยงข้าวไหวหรือเปล่าเลยนะ <laughs> โอเคขอให้แจ้งให้ทราบก็แล้วกันจะมากี่คนนั้นเดี๋ยวคุณแพรจัดอาหารกล่องให้ทุกคนนะ โอเค พร้อมหรือยัง ก็เอาทางไหนดีทางหน้า นะ ได้ได้หมดนะก็อันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มการสาธิตสักสิบห้านาทีเสร็จแล้วเราก็จะได้จับเตียงคู่กันก็ไม่เกินสิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็จะได้พักผ่อน รู้สึกว่าไมค์เป็นไรอ่ะ แบตมันหมดอ่ะ มาใกล้ๆหน่อย ไม่ใช่ไม่หลวม ก็ได้แบตมันน่าจะหมดใช่ไม่ได้ชาร์จ โลโล โลโลโล โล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  เดี๋ยวได้ได้แล้วโอเคได้โอเค โอเคเดี๋ยวขอหุ่นนะเดี๋ยวใครเป็นหุ่นหุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวอ้าเนี่ยนะคุณฟุกอ่ะหุ่นอาตมาก็ต้องขอหุ่นหล่อๆกันไม่เป็นไรเราเดี๋ยวได้ให้ขึ้นแน่นะ สิทธิ์สิทธิ์ใหม่นี่เดี๋ยวจะให้ขึ้นตอนอ่านอนคว่ำเลย นอนคว่ำอันนี้สิทธิ์นี่หุ่นหุ่นหล่อๆเนี่ย แต่ก็อย่าบังกันนะนั่งนั่งกับที่นะนั่งกับที่จะบังกันถ้าบังกันเดี๋ยว ซี เอ็น จะตีหัวกับ บี บี ซี เดี๋ยวทะเลาะกันนะ เอาเอาเอาหลบหลบไปเอานั่งหาที่
ตรงนี้ไม่บังนะ
ตั้งเดี๋ยวจะมาจะอันนี้ละ นั่งตรงมุมไหนก็ได้นะอย่าไปบัง เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็อันนี้ อันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวนะ ส้นเท้าโอ้แสดงว่าอันนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปซื้อโอเลี้ยงมาสักแก้วหนึ่ง เพราะว่าเท้าสั้นเท้าไม่สั้นไม่ยาวนะแต่ว่าเท่ากันเสมอกันใช้ได้ นะปกตินี่ถ้าเช็คมาได้เท้าเท่ากันนี่ถือว่า ท่าที่หนึ่งนี่ประมาณนี้นะ ถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะจัดให้ โอเคครับ อืม อ่าแล้วก็จับโยนทิ้งเลย อ่าพอดีกล้องมันอยู่ทางนี้แต่มาปกติแต่มาจะให้ยืนทางนี้นะทางนี้ก็ได้ไม่เป็นไรอ่า มือแนบลำตัว อ่าเสร็จแล้วเราก็อะไรนะอันนี้อะไร ฮะ อันนี้ สู้ๆหรือว่าอะไร นี่โทวิตันดีเออใช่ ครับ นี่โอ้อันนี้กระดูกสวยมากเลยนะ ยังเด็กอยู่ถือว่าแสดงว่าดูแลตัวเองดีนะกระดูกนี่ตรงเป๊ะเลยนะสวยมาก โอเคขอถอดเสื้อหน่อย เสื้อ ชั่วโมงแรกถอดเสื้อ โชว์กล้ามโชว์กล้ามหน่อย อืม สันหลังหลาเลยพอดีไม่ได้ทาแป้งมา โอเค อ่าที่จริงอาตมาก็ไม่อยากเอาสวนมาขายมะพร้าว เพราะว่าเที่ยงนี้มาวสสนี่มีมะพร้าวเยอะ อ่าไม่ใช่ มะพร้าวมาขายสวนอ่าฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ ต้องให้คนแปลนะ เพราะอะไรทำไมเพราะว่า กำลังอาตมากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะอะไรนะกระดูกไปไหนละ กระดูกมันนี่นะ เพราะว่าทฤษฎีอาตมาไม่คุยเยอะนะเพราะว่าเห็นพวกเราเป็นหมอเป็นแพทย์กันเยอะแล้ว กระดูกเราแบ่งเป็นกี่กี่ข้อนะ กระดูกสันหลังอะ กระดูกสันหลังมีกี่ข้อ มีช่วงอกช่วงเอวและช่วงคอช่วงอกช่วงเอวใช่ไหมคอกี่ข้อ คอเจ็ดอกเท่าไหร่ สิบสองเอว เนี่ยก้นกบเนี่ย ห้า ห้ากับหนึ่งก็ถูกทั้งสองเลยนะเพราะเด็กนี่เป็นห้าถ้ามันที่เราตอบห้านี่แสดงเราเป็นเด็กอยู่ถ้าหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็เหลือเป็นติดอย่างเดียวนะอันนี้เราก็ไม่พูดกันเยอะแล้วนะเราก็เข้าใจกัน โอเคเรามาดูตำแหน่งตำแหน่งคอนี่ประมาณข้อที่ หนึ่งตรงนี้เราเรียกย่อๆว่า ที ที่หนึ่งนะถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกข้างๆตรงนี้ ตรงสะบักไหล่เนี่ยเห็นไหมโอ้อันนี้เขาผอมเห็นชัดเลยสะบักไหล่นี่ก็ ประมาณอันนี้ก็ข้อที่เจ็ด จากข้อเจ็ดระหว่างเจ็ดกับอะไรนะ อะไร อันนี้ก็เท่าไหร่ครึ่งหนึ่งเป็นสี่หนึ่งลงมาเป็นเท่าไหร่ สอง สามสี่ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ สามสี่ลงมาเป็นเท่าไหร่ ห้าเจ็ดขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ หกเนี่ยกระดูกเจ็ดข้อเนี่ยมันก็ประมาณสเต็ปนี้แหละนะถ้าผู้หญิงก็ทีที่เจ็ดนี่น่าจะเป็นราวๆอะไรนะ ติดกระดุมอ่านี่ประมาณนั้น โอเคต่อไป ข้อศอก ข้อศอกนี่ประมาณทีที่สิบสองอ่า ทีที่สิบสอง ก็เจ็ดลงมาเป็นอ่าอันนี้ก็ประมาณเก้าใช่ไหม เจ็ดลงมาเป็นเท่าไหร่แปดอ่า เก้าและสิบสองขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ดอ่าสิบสอง อ่าสิบเอ็ดขึ้นไปก็เป็น เห็นไหมคือดูระหว่างทีข้อหนึ่งจนถึง ทีข้อสิบสองก็แค่นี้อืมอ่าประมาณนี้แหละ แล้วต่อไปเรามาดูอ่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะกระดูกอะไร กระดูกอะไร เชิงกรานใช่ไหมอ่าแล้วจับตรงขอบขอบเนี่ยขาบนกางเกงเนี่ยเหนือเนี่ยก็อันนี้ก็ประมาณ L ที่สี่เห็นไหม L ที่ห้าคือ L ที่สามคืออ่า L ที่สี่ก็อยู่ระหว่าง อ่าแล้วจับดูเห็นไหม L ที่สี่ก็ประมาณนี้ L สี่ลงมาก็เป็นกระดูกเท่าไหร่ L ห้า ขึ้นไปเป็น L เท่าไหร่ สาม สิบสองลงมาเป็นเท่าไหร่หนึ่ง สามขึ้นไปก็เป็นสองอ่าช่วงเอวนี่มันกระดูกมันจะ หนาหนาหน่อยนะแต่ละกระดูกที่ ที่อะไรนะอืมที่อะไรนะระหว่างกระดูกกับกระดูกนี่มีอะไรรอง หมอน ทำไมทำไมต้องมีหมอนรองกระดูกเลย เพื่อมันไม่ชนกันถ้ามันไอหมอนรองกระดูกนี่มันหายไปเป็นไงบ้าง เจ็บแล้วอะไรไงต่อ บางคนเนี่ยเดินไม่ได้เลยไหมกระดูกมันจะเอามาพึ่งมาพาดหรือว่าที่มีอุบัติเหตุแล้วที่มันสังเกตเวลาเราแก่ลงแก่ลงไอหมอนรองกระดูกมันก็เสื่อมเสื่อมเลยเลยก็กระดูกกับกระดูกมาสังเกตไหมตอนเราสูงสูงเราร้อยเจ็ดสิบพอแก่ไปแก่ไปทำไมมันหดลงหดลงก็นี่แหละเพราะหมอนกระดูกมัน สูงสูงกระดูกมันก็ทรุดลงทรุดลงเหมือนกันอืมโอเคเนาะ โอเคไว้ไหนดี ไว้นี่ก็ได้ โอเค จำให้จำข้อไหนบ้างข้อที่สี่ ข้อที่สิบสอง เจ็ดข้อสี่ข้อหนึ่งแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลง ง่ายนิดเดียวเอาให้เวลาหนึ่งนาทีอยากจะเก็บภาพก็รีบเก็บเลยเดี๋ยวมีแอลกอฮอล์ไหมเอาเช็ดหน่อยลบหน่อย เอาผ้ามาหน่อย ถ่ายสักคนหนึ่งก็ได้ได้ส่งในกลุ่ม นั่งลงที่ไม่ให้ถ่ายรูปเพราะเนี่ยมันจะมันชอบถ่ายเสียเวลาหน่อยขอเช็ดชู่หน่อยอ่า อ่านี่โอเคโอเคอ่ะเสร็จได้แล้วยังอ่าลบเลย ลบนะอ่าโอเค โหลบไม่ออกด้วย อืม อ่ะใส่เสื้อต่อ เช้าเช้านี้เรา warm warm up กันนะเราไม่ต้องเอา หนักๆนะ อ่ะใส่เสื้อได้แล้วสะอาดไม่เป็นไร โอเค กระดูกเราทราบแล้วตอนนี้เรามากล้ามเนื้อหน่อยหนึ่งนะ กล้ามเนื้อเมื่อกี้กระดูกข้อ เจ็ดเจ็ดสิบสองห้านะดูกล้ามเนื้อดู ก็เหมือนกับเราเรียนนวดกันนะอันนี้ภาษาจีนว่าใต้ยีจี้นะใต้ยีจี้เราก็จะเอากล้ามเนื้อตรงนี้ เช็คดูกล้ามเนื้อนวดดูว่ามันตึงตรงไหนมันเมื่อยตรงไหนแข็งตรงไหน อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะก็กระดูกมันตรงปุ๊บมันไม่เมื่อยกล้ามเนื้อตึงแข็ง เนี่ยมันจะตรงๆ ที่จริง ไม่ต้องเอากระดูกเนื้อเนื้อใครไม่ไม่มีเนื้อก็ไปหาเนื้อมาใส่ก็แล้วกัน อันนี้ก็อะไรนะ ส้นมือส้นมือก็ไว้ขูดมะพร้าวนะหรือชื่ออื่นบางทีอาตมาก็จำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงก็จะตั้งชื่อให้ อายุพวกเรานี่ก็ยังไม่ใช่เด็กปีสองพันนะนะน่าจะจำกันได้ไปขูดมะพร้าวขูดแมวขูดกระต่ายเลยนะ ก็ช่วยแม่ช่วยพ่อนะอันนี้ดูข้างหลังบ้างนะบางทียืน น้ำหนักตัวลงไปเลยบางทีสโลแกนของนวดไทยนี่เลยนะ นวดเน้นนิ่งแล้วก็เลยนะ ตรงๆอะไรนะอกผายไหล่พึงก้นแง้นอะไรนะก้นต้องแอนเลยหรือว่า หรือว่าอะไรไม่รู้มันมีสโลแกนของเรานะแต่มาท่องจำไม่ได้นะ เออเนี่ยถ้าตรงองศาได้นะ เราพยายามใช้น้ำหนักตัวเราลงเราถ้าเราน้ำหนักตัวไม่ลงเราจะเหนื่อยง่าย อืม อืมอันนี้ก็ขูดอีกนะ อกผึง อกผึง อกผึงอะไรนะ มันโตของมันอะไรนะ โอเค ต่อไปแล้วก็เรามือของเราเนี่ยหนีไม่พ้นได้ทุกส่วนเนี่ยทั้งอะไรนะใต้ยีจี้เสี่ยวยีจี้ส้นมือด้วยเพราะว่าตรงนี้มันก็ยังอันนี้หน่อยนะแต่บางบางท่านคนบางคนว่าเนี่ยถ้าใช้ส้นมือนวดเยอะๆเนี่ยพอดีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวจะมดลูกมีปัญหาอะไรนะก็เบาๆหน่อยก็แล้วกันนะ ก็หมุนไปตามนี่แหละนะ บางครั้งจับโยนทิ้งด้วย ใครใครมานั่งใกล้ๆนี่โดนเต็มๆเลยนะหนีไม่พ้นเลย โอเค เสร็จแล้วบางคนเนี่ยมีคาถาด้วยนะบางโรคนี่ต้องใช้คาถาด้วยใครมีคาถาก็โอมขี้หมูขี้หมาขี้เป็ด โอมขี้หมูขี้เป็ด ล่าสุดนี่ไปกราบครูบาน้อยมาท่านให้คาถาว่า อะไรนะอีติ้งอีไตอีให้นะคาถาอินเดียไม่หายก็ตายเลยนะ ก็จับไปทิ้งก็ได้นะที่จริงอันนี้ก็แล้วแต่คนความเชื่อต่อไปเราจะมาเอาละ warm up ยืดเส้นคอละแล้วก็มานั่งรอบนี้รุ่นเราเนี่ย โชคดีกว่ารุ่นไหนนะรุ่นที่หนึ่งที่โมสโลกบาทสโลกบาทนี่มีแค่เจ็ดเตียงนอนกับพื้นกับเสื่อนี่อันนี้หมดเลยนะไม่มีเตียงรอบนี้เมื่อวานจะมาสั่งเตียงมาจากอำเภอฝางเอาขึ้นมาค่าขนส่ง สามพัน บาทมาเกาหัวเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรน่าจะพออยู่ค่าขนส่งนะก็มามาอะไรนะเห็นคุณแพรบอกว่ามากันสามสิบสี่คนมาเจ็ดคนรู้สึกว่าเตียงเนี่ยจะครบพอดีเลยนะสามให้เราได้เป็นคู่ได้ฝึกกันบนเตียงนะเดี๋ยวก็พยายามทำ พี่เลี้ยงบอกว่าให้ยืนหัวมุมก็เอาหัวมุมเอาไว้เป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยนะสบายอย่าเกร็งยกขึ้นนะนะยกมาให้มันยกมาให้สุดๆเลย เสร็จแล้วมือก็ไขว้กันแบบนี้นะ อันนี้ก็ ยืดดูว่าเก่งไหมไม่เก่งเอ๊ะ เนี่ย เฉียงเฉียงไปเลยนะ อันนี้เขากำลังตัดทรงผมมาใหม่พอดี อีกข้างหนึ่งนะไขว้กันหนึ่งสองสาม โอ้ไหลจะมาลั่นไปด้วย เสร็จแล้วก็พนมมืออ้าปากหน่อย บางคนก็จะอ้าเยอะเกินไปนะเอาแบบแคบๆนะประมาณสักหนึ่งนิ้วนะ อืม อืม ครับ อืมถ้าใครมีล็อกเก็ตอะไรเนี่ยที่อยู่ด้านคอเนี่ยต้องเอาออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ พับใส่นะ อันนี้ เมื่อกี้พนมมือต่อไปผีเสื้อผีเสื้อแล้วก็เอามือไขว้ หมุนแบบนี้นะหมุนแบบหยินหยางนะ แล้วแต่เราจะอันนี้ทำข้างเดียวก็พอ อ้าปาก นะ ลั่นหมด ใครที่อายุโสโสแก่ๆก็ระวังหน่อยไม่ต้องออกแรงอ่ะยกขาขึ้น อันนี้ก็ไปเอง สี่ห้าองศา อ่าโอเคสลับข้าง โอ้ลั่นไปหมดเลยใช้ได้นะเอาหุ่นอ่อนๆมานี่ดัดง่ายนะ ยกขาขึ้นเอาแรงสู้ ไม่ต้องเกร็ง อ่า เอาแรงสู้ อ่าโอเค อ่าวันนี้สอนภาษาจีนวันละคำ สอนภาษาจีนนะครับว่าตามยาวสอนท่อง เว่ยจงเฉียว อันนี้แปลแปลว่าอะไร ฮะอ้าวเป็นอาจารย์แล้วแปลภาษาจีนได้แปลเป็นคนจีนบ้าง หน้าหมวยหมวยมีเยอะเลยอ่ะ ไม่มีเลยเหรอเอางั้นจะมามั่วพูดได้นะ ยาวส่วนท่องแปลว่าปวดหลังปวดเอว เว่ยจงเฉียวนี่ก็ว่าไปค้นคว้าหาจุดเว่ยจงจุดเว่ยจงอยู่ตรงไหนอยู่ระหว่างของข้อพับตรงกลางเนี่ยนะเนี่ยข้อตรงกลางเว่ยจงเฉียวเนี่ยประมาณตรงกลาง ที่จริงจุดตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นนวดแผนไทยเนี่ยบางครั้งเขาเลยนะ เขาอะไรนะ ห้ามกดใช่ไหมข้อพับทั้งหลายเนี่ยห้ามกด
บังบังกล้องข้างหลังนะ
บางทีที่ว่าเราเรียน เราเรียนกันมาหลายอาจารย์ก็ตีกันจนกันเหมือนกันบางอาจารย์นี่ว่ากดเนี่ยจุดเวจงกดให้มันแบบเหงื่อออกจากมือเลยรับรองปวดหลังปวดเอวหายเลยอย่างเงี้ยไม่รู้อะคนต้องเพราะว่าที่จริงจุดเวจงเนี่ยเป็นจุด ใหญ่ของของเข็มเหมือนกันนะถ้ามีอะไรปุ๊บเขาปวดหลังปวดเอวเขาใส่เข็มตรงนี้ปุ๊บโอ้โหมันไปกระเทือนถึงอะไรนะ เนี่ยสันหลังเพราะเราเรียนอนาโตมีมาทราบได้ไหมเรากดจุดเวจงปุ๊บเนี่ยมันปวดหลังปวดเอวมันมันสะเทือนได้นะเราดูนะเรากดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะดูนะปึ๊บเห็นไหมตูดมันเด้งไหม ตูดมันเด้งเลยเหมือนหมุนเลยเหมือนกระเจียงเลยไหม เห็นไหมพอมันเด้งปุ๊บเนี่ยกระดูกที่มันเคลื่อนมันไปปุ๊บมันขยับขยับไว้มันก็เข้าที่ของมันนะเราไม่ได้ไปจับกระดูกให้เลยเรากดแค่นี้เขาก็หายแล้วนะบางทีบางครั้งเขาใช้ตีตบเลยก็ ตบเลยก็ได้นะอันนี้ใครปวดหลังไม่ต้องไปผ่าตัดเลยแค่กดจุดนี้ก็ช่วยได้เลยนะ สักสิบวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หรือว่าตบก็ได้ถ้าถ้าถ้าของเราเนี่ยกดไม่ได้เราก็ตีของเราเองนะเขาก็จะให้หมอจะให้ตี อ่าเนี่ยตีหายเลยใช่ อ่าโอเคเสร็จแล้วเสียบเสียบเห็นไหมเสียบแล้วก็หันหน้าไปทางใครตีเนี่ยนะใครที่เล็บมือยาวก็ขอให้ตัดด้วยมันก็จะเสียบแทงคอหมู นะอึ๊บแล้วก็กดมาตรงข้างในนี้ นี่ก็ข้างนอก อ่าใครขอจับดูซิว่าสองข้างนี่เท่ากันไหม ก็นี่แหละดูกลางๆเนี่ยข้างในตึงข้างในนิ่ม นะ อันนี้นิ่มก่อนนะนี่ตึงๆเออจะโอเคกลับไปที่เดิม นั่งนั่งหน่อยนะอย่าบังกล้องกันนะเดี๋ยวตีหัวกันจะมา เราไม่รับผิดชอบนะ อืมโอเค
ลองได้นะอาจารย์เพลง
อืมโอเค เอาภาษาจีนว่าไงนะ ยาวซวนท่ง เวยจงเฉียว อ่าเสียบข้อหมูเลยอึ๊บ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  อึ๊บ ปวดหลังปวดเอวไปหาจุดเวจงนะโอเคลองจับดูซิเท่ากันหรือยัง จับดู ใครที่จับเมื่อกี้ นิ่มไปเลยไหมอ่าบางทีเราไม่ได้ไปกดนวดน้ำมันขูดขูดไปไหนแล้วกดสองจุดเนี่ยประมาณสักหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วอ่านี่ก็ทุบหน่อย ทุบก็พยายาม เนี่ยนะจับดูนะ เนี่ยอันนี้มีปัญหาเอวจริงๆนะเชื่อไม่เชื่อเราสังเกตตรงไหนหนึ่งเมื่อกี้เรากดจุดเดียวเขาดิ้นพับๆเลยแล้วจุดที่สองเนี่ยดูที่ตรงนี้ไหม บวมๆไหมเยอะเลยนะ จุดที่สองตัวเนี้ยนะตรง เอวอันนี้ก็เป็นกระดูกสันหลังนะเมื่อกี้มาสังเกตเอ้าทำไมปวดที่ตัวหุ่นไม่อ้วนทำไมมันปวดหลังแสดงว่าเขาเคยอุบัติเหตุเรื่องเอวมาก่อนยกน้ำหนักยกอะไรอย่างนี้ใครที่มีดำๆหรือว่าค้ำๆยืนมากก็มีส่วนยกของคนหนัก อ่าแล้วก็ตบ อ่าทำอะไรนะเป็นอะไรนะ อ่า อ่ะโยนไปเลยแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ อ่าเราตัวเองนะอ่าโอเคตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เฮ้ โอเคตอนนี้จับคู่กันเลยใครไม่จับคู่เตียงไม่มีก็ต้องไปลงตรงนั้นแต่ขอสิทธิ์วสสกันนะใครที่สิทธิ์ใหม่ๆเนี่ยก็ขอลงพื้นที่นั่นนะใครจะ ทบทวนก็เอาตรงนั้น แล้วพี่เลี้ยงก็ขอคนละมุมเลยนะ
อันนี้ตอนแรกแขวนไว้ตรงไหนนะคะ
จับคู่กันเลย เอาแขนหน่อย
เข้ามาเอาเลย